กระลึงได้นี่บ่ตื่น
อันนี้ก็อันนี้ก็ตั้งแต่ก่อนได้ยินเสียงดังบ่ได้
แม่นบ่
ตอนนี้เลี้ยงแล้วลูกหมอลำเนาะ
ทุกมื้อนี้ลึงแล้ว
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเอฟ
ว่ามันเลขสิบเอ็ดมาคือกันคัก
ซี บอดจอย เอฟ ซี หลาน้อยเองครับเอาแรงๆคลิป
อยู่มาโหลนึงแล้ว
อยู่บ้านบ่ได้เลยต้องมาน้ำพอตลอด
นี้อยู่กับพ่อ
บ่นำพออยู่บ้านบ่มีผู้ดูแล
ทินกรนะครับอาจารย์ทินกร
บ่มีคนเบิ่ง
เพชรบ้านแพง
ครับแต่มี
ทินกรน้อยเพชรบ้านแพงครับ
เอฟซีเพิ่นเพิ่น
เอาคลิปนี้พากันมาต่ออีกคลิปครับ
แนะนำอยู่ว่าเป็นหยังคือบ่เอาน้องไว้บ้านบ่สงสารน้องที่คือว่าเหตุผลเราก็มีอยู่แต่
ต่อบ้านกับ
ใช่
เราเราบ่สามารถอธิบายได้
ความสะดวกของเราแล้วก็
ไม่ ไม่ไม่เป็นไรนะ เรามาข้างหลังเวทีขนาด
ใช
ไม่ไม่มี
่
ขนาดแต่ก่อนหน้ารูปนางเอกก็เอามาเลี้ยงหลังเวทีแหละ
พี่เปาเขาก็มีแม่ดูแลอยู่
มีมีคนเบิ่งอยู่
อืม ใช่ ก็ไม่เป็นไร
เอาถ้าถ้าเอาถ้าเอา
ก็บ่ได้แย่เดะล่ะครับเอามาเลี้ยงเองครับ
ถ้าอยู่ที่บ้านคือปู่ย่า
สุดท้ายก็เราเป็นพ่อแม่แม่แหมครับ
ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเพิ่นก็เสียเบิดแล้วปู่ย่าตายายก็ไปสวรรค์หมดแล้ว
ความผูกพันก็
ครับ
อยู่กับพ่อแม่นี่แหละ
ลุงป้าน้าอาเพิ่นก็ต่างคนต่างแยกครัวกันไป
ส่ำนี้รู้เรื่องแล้วเดะนี่เอาไปไว้นำผู้อื่นบ่อยู่เดะนี่
รู้แล้ว บ่
ไห้แตกพู้นแหล้ว
ครับ
คันต้องคันผู้อื่นเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงแต่น้อยสิเอาเพิ่นไปปล่อยตอนนี้เพิ่นรู้จักความแล้วเดะนี่
ถ้าเว้าเรื่องบางคณะเนาะเพิ่นเอาลูกหลานเพิ่นใส่ตะกร้าขึ้นไป
อืม
แล้วเวลาเวลาที่ลงจากเวทีมาเนี่ยเพิ่นก็เอานอนไว้จั่งซี้ล่ะท้ายรถหกล้อเพิ่นก็เพิ่นก็ดูแลกันได้เพิ่น
อื ม อืม
ก็บ่เห็นบักคำลวงบ่ขึ้นไปเล่นตลกนำเอาขึ้นไปเล่นลำเรื่องแล้วเฮ็ดไปทั่วคือหยังนี่
เพิ่นปลูกฝังตั้งแต่
เออมันก็เก่งเดะล่ะมันอยู่หลังฮ้านตัวนี้ เบิ่งคลิปมันอยู่คำลวง
ครับ
<laughs> แต่สมัยอั่นเสียงอีสานแต่กี้
ครับคำลวงแล้วก็
เออ
จั่งนี่ล่ะลูกหลานตอนน้อยน้อยน้อยกว่านี้อีก
อา
อืมน้อยกว่านี้เอาใส่ตะกร้าขึ้นไปเอาใส่กะตาขึ้นไป
ไอ้มอดจอดรถไสเขาแล้วคือบ่มาจอดพี่เฮ้ยเลาว่ามันสิออกยากเฮ็ดใดก็เลาก็สิออกแจ้งคือคือเก่าตั่ว
มื้อนี้เราเอารถเก๋งมา
อ๋อมื้อนี้เอารถรถน้อยมาติ
ครับ
รถเราบ่บ่ติดนั่นบ่
สตาร์ทสตาร์ทบ่ค่อย
อีกแล้วรถอีห้างพ่อใหญ่มอดอะ
แบตแบตแบตเตอรี่บ่ค่อยดี
ว้ายแต่ยังกินเกาะพันมี
เห็นเน่น
ของอีหลานี่ได้ข้าวผัด
ข้าวผัด
ของนะโมได้ข้าวผัดของ
อ้าวคลิปข้อยยังโหลดบ่แล้วอยู่
พ่อกับของพ่อกับแม่
ข่อยคือกัน
โอเค
นี่
เก้าสิบสี่
เอาขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า
ครับ ครับผมครับขอบคุณค่ะ
หาคุณหมอด
น้ำ
ค่
ดอนครับสวัสดีค
มา
ะขอบคุณค่ะอืม
รับ
โอ้ย คนเก่ง
อืม
นั่นน่ะนั่น
<laughs> เอาเล่น
เก่งนะล่ะ
น่ะเล่นกล้องเขา
กล้องเลยทีนี้
เก่งเจ้าได้ก็ลึงกล้องหรอก
ใช
ดูดู
่
อ่าคลิปก่อนคลิปก่อนอาจารย์ทินอาจารย์นิกรครับอัน
เก่งก็ได้
เอฟ ซี ถามว่าลูกลูกสาว นี่เด้พ่อมอด
ครับ
กำลังสิล้อม
เอาอ้ายสวัสดีครับ เอาถามหาอยู่บ้าน
อันอีหลาน้อยจักขวบแล้ว
สองขวบครับ
โอ้สองขวบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับอีหลา
เอา
ท่าน
น้อยสอง
รถเจ้าจอดใส่
ท่านได้ใกล้เพราะว่าสิเข้าโรงเรียน
ขวบ ครับผม
นะครับในคลิปนี้อ่าอาจารย์เพิ่นก็ว่า
ก็บุญคิดไว้ว่า
เพราะว่าเอฟ
คิดไว้
ซี เพิ่นเป็น
เอามา
อ่า
ห่วง
รถบัส
ครับเพิ่นเป็นห่วงเพิ่นแนะนำว่า
เพิ่นแนะนำ
อ่าอ่าอ่า
เพิ่นบ่รู้ว่าเราบ่มีผู้ใด
เออ
อืม
ถ้ามีแค่สามคนแม่พ่อแม่ลูกนี่
อืม
อืม
ว่าเอารถส่วนตัวมายังเห็นล่ะ
เขาฝากไว้ก็ไปก็บ่ได้
จ้ะ
เขางาน
ถ้าน้องชายหล้าน้อง
อืม
เขามากับมืดแล้วก็บ่ได้ถ่ายแล้ว
ชายหล้าสิทำงานเขาเป็นผู้จัดการเซเว่นต้องทำงานตลอดเวลา
เดินลำบาก
เขาก็บ่ดูแลบ่ได้
อืม
รถเก๋งมาก็สำบาย
แล้วก็เพิ่น พี่น้อง FC เพิ่นก็อยากสนับสนุนว่า
ครับ
มื้อใดอาจารย์
ประหยัดน้ำมัน พอ
นิกรสิมีช่องว่าซั้น เพิ่นสิว่าถ้ามีช่อง YouTube ก็ให้แม่บ้านน่ะเป็นคนถ่ายเด้อเพิ่นก็แนะนำในคลิปมื้อเรา
ครับ โอ้ครับ เพราะว่า บอส
ถ่ายคลิปกันเนาะ
บอสเพิ่นเว้าไว้แล้วครับ รอจังหวะอยู่
อา อันนี้บอสเพิ่นเว้าเนาะพี่น้องเนาะรอรอ
บอสเพิ่นอนุมัติไว้แล้ว แต่รอจังหวะซื่อๆครับครับผม
ครับครับ เอาพี่น้องอยากสนับสนุนก็
รอจังหวะเหมาะสมของเพิ่น อืม
ครับ
เอ้า
หือ
อีหล่าน้อยสองขวบครับ
เล่นเก่งกว่าพ่อเล่นเล่นกล้องเก่งกว่าพ่อ
อาจารย์เพิ่นก็ว่า
พ่อยังอะเขินกล้องเดะพ่อ
อืม
มามื้อแรกนี่
เอ
<coughs> อยาก
อ
เออ
อายบ่แม่นหยังเดะ
เพราะว่าแต่กี้บ่บ่ได้มีจั่งซี้เนาะ
ครับ
อยากอาย
อา
อืม
มันยังเขิน ๆ อยู่ผู้พ่อ
เพราะว่าส่วนของอาจารย์นิกรเพิ่นก็ว่า ผู้เฒ่าเพิ่นก็ไปสวรรค์เบิดแล้วเนาะ
ครับ
ก็บ่มีผู้ใดเบิ่งให้
ลุงปลุงป้าน้าอา ลุงป้าน้าอาก็ต่างคนต่างผู้อยู่คนละจุด
อา
คนละอำเภอ คนละหมู่บ้าน
เออ เราก็เลยได้เอามา มานำ
ต้องเอามานำน่ะครับ
อ่า มาก็ ก็
ก็ดูแลดีอยู่ มีแม่ดูแลอยู่
ก็โอ๊ยมี
ใช่ มีแม่ดูแล
แม่นี่บ่ให้ทำหน้าที่ใดเลย
มี
มีหน้าที่ดูแลน้องนะโมอย่างเดียว
ครับ ครับ
ครับ ก็เลยไว้ใจ
ครับ
มี มีหลายแผนกอยู่เดะที่เพิ่นสิให้ไปเฮ็ดในเนี่ย
ค่ะ
อืม
แต่พอแต่เพิ่นเหลียว เพิ่นมองเบิ่งนะโมแล้วเพิ่นก็ โอ้ เข้าใจแล้วล่ะบัดนี้
อ๋อคือ
ที่มันบ่ได้
ณ ทางวงน่ะ
เพิ่นก็อยากให้มี
อยากอยาก อยากซัปพอร์ตสนับสนุนให้ให้
อยากให้มี
แม่บ้านของอาจารย์นี่มีงานพร้อม แต่พอมาเห็นไอ้
น้องเห็นน้องนะโมแล้วก็เลย
น้อง น้องนะโมแล้ว โอ้ เดี๋ยวให้เบิ่งหน้าที่ตรงนี้ก่อนเนาะ
ครับ
เอาครับพี่น้องเป็นกำลังใจ
ผู้พ่อก็แล่นขึ้นแล่นลงเวที
ครับ ครับครับ
ครับ ก็เลยลงล็อกแบบนี้
อื
จ้ะ
<laughs> ครับผม
อาหานั่นแหละ
ม ๆ ๆ ๆ
ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี เพิ่นเป็นห่วงเนาะ
ครับ
จ้ะ
เป็นห่วงสุขภาพน้อง
ครับ
เป็นห่วงนั่น
ครับ
แต่ว่าห้าขวบจะต้องเข้าโรงเรียนแน่นอน
เออ ถึงเกณฑ์ก็ต้องฮอด ฮอดจุดนั้น
ครับผม ตอนนี้ให้น้องมาเอาประสบการณ์หลังเวทีจักหน่อย
อีกสามปีข้างหน้าเราก็ต้อง
เอาบรรยากาศ
อืม ๆ
ต่อไปภายหน้า อือ อาจจะ <laughs> อาจจะได้ใช้ชีวิตอยู่หลังเวทีคือพ่อ
อา
จ้ะ
เอามาปลูกฝังไว้ส่วนนี้ แต่ว่าถึงห้าขวบก็คือสิได้เข้าโรงเรียนแล้ว
อนาคต
ก็ต้องหันหาวิธีเฮ็ดจั่งใดจั่งสิ จั่งสิมีผู้ดูแลอยู่บ้าน ก็แม่นมี อั่น เรียนออนไลน์คือช่วงโควิดนี่ก็สิได้เรียนออนไลน์พู้นล่ะ
<chuckles>
เรียนอยู่หลังเวทีพู้นล่ะ
อันนี้ต้องเข้าเนิร์สเซอรีก่อน เตรียมอนุบาลนะครับ
ครับเพราะว่าผม
น้องนะโมแม่นบ่ครับ
ครับผม
อืม นะครับอันนี้
โอ้อาเพิ่นตั้งให้ อาเพิ่น เพิ่น อาเพิ่นบ่ให้อ้ายตั้ง เพิ่นตั้งเอง
อา
เพิ่น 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 เพิ่นหยอกอ้าย เพิ่นว่าอ้ายมักไหว้พระสวดมนต์ <laughs> เพิ่นก็เลยตั้งชื่อหลานว่านะโม
ครับ
นี่
<coughs> โอ้ มาแต่ไสหั้นน่ะทางพู้น
อือแม่นหยังล่ะน่ะ
เออ เอาไปเห็นกันจั่งใด <chuckles>
หือ
<chuckles> เออ อาจารย์บาส
โอ้
อ่ะไป
จักแหล้ว มาทางใดเนาะ
ให้อาจารย์กินข้าวสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ
ครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ครับครับ ครับ ครับ โอ้
นี่ของใครอ่ะ
มื้อนั้นเราอยู่ เราอยู่ไอ้สมุทรปราการตลาดโชคอำนวยก็กินข้าวอยู่กับหมาน้อยมาเล่นนำ
<laughs> หมาน้อย
มื้อนี้ใหญ่เลยเนี่ย
เออ
เอ้
นั่นล่ะเพิ่นนั่น
นี่นะครับพี่น้อง FC ก็ถามมาในคลิปนั้นอ่าที่ผมลงไปมือคลิปอยู่ตลาดโชคอำนวยนะครับก็เป็นห่วงอีหลาน้อย
อ่า
นี่ครับถามจาก
ติด
อาจารย์เพิ่นแล้ว
ติดแม่หลาย
อืมแต่เพิ่นก็ดูแลอย่างดีครับพี่น้อง
ติดแม่หลาย ขนาดพ่อนี่ก็ขนาดพ่อนี่ก็ก็เอาบ่ให้เอาดอกคันมีแม่อยู่น่ะคันเห็นหน้าแม่สิบ่ให้พ่อเอาเลย
อืมเพิ่นติดแม่
นอกเสียจากนอกเสียจากแม่บ่อยู่จริงๆไปธุระจริงๆจั่งค่อยสินั่งนำพ่อได้
อืม
ปกตินี่เอิ้นมานั่งบ่นั่งถ้ามีแม่อยู่
ครับ
<laughs> ติดแม่มากที่สุด
ครับเอาเป็นกำลังใจให้นะครับทางอาจารย์นิกรนะครับอาจารย์นิกรน้อยนะครับ FC ก็ให้การต้อนรับ
ครับผม
อย่างดีเลยครับพอเราได้ก้าวเข้ามาสู่เวทีสาวน้อยนะครับเนาะเอานี่คือบรรยากาศหลังเวที
ครับ หลังเวที
พอดีนี่มาแล้วเพิ่นเตรียมอาหารมาแล้วจักหน่อยอาจารย์เพิ่นก็กินข้าว
ไปเอากระจกขึ้นนะเพียง
อืม
ไปเอากระจกลุกขึ้นในยุงเริ่มอาละวาดแล้ว
อืมอืม
เดี๋ยวจั่งค่อยต่อได้กินข้าวแล้วจั่งต่อแต่ยังบ่ทันได้พ่วงให้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวยุงบ่ทันอาละวาดปานใด
อืม
เดี๋ยวจะกินกินข้าวแล้วแล้วเดี๋ยวสิพ่วงสายไฟเปิดพัดลมให้
ครับ
เอากระจกขึ้นเลยเด้อ
เอาอยู่ดีนางน้อยพอคำมอดก็หาหม้องรถจอดเอา
ครับ
รบกวนอาจารย์
ครับผม
เรื่องนี้ขอบคุณขอบคุณอาจารย์นะครับขอบคุณ
ครับ ครับ
พี่น้องเดี๋ยวจักหน่อย
ครับ ครับ
ถ้าได้ช่องเดี๋ยวอาจารย์นิกรเพิ่นก็สิฝากพี่น้อง FC นะครับ
ครับผม
คอยติดตามผลงานของเพิ่นว่าสิถ่ายทอดมาในรูปแบบใดในการทำคลิปนะครับ
ครับ
เพิ่นอาจจะมีแอดมินส่วนตัวเด้นี่เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิเปิดตัวแอดมินอีกนะครับเอาคลิปนี้นะครับรบกวนอาจารย์ส่ำนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเดี๋ยวเพิ่นสิได้กินข้าวเตรียม
ครับ ส้มตำ
ขึ้นเวทีนั่น
ไอ้ส้มตำ
งา
อันนี้แม่นหยังเนี่ยตาบ่ดี
เมนู
<laughs> อันนี้
อ่อมอ่อมหมูใส่ผักกาด
เอาหมูใส่ผักกาด
แม่น
กับกับข้าวเหนียว
อาหารครัวนะครับหลังเวทีนะครับเอาคลิปนี้ขอบคุณอาจารย์นิกรนะครับครับครับพี่น้อง
ครับผมครับผมครับผม
FC ครับบรรยากาศนะครับหลังเวทีพาพี่น้องมาเบิ่งมาสอบถามทางอาจารย์นิกรน้อยเพชรบ้านแพงครับเออในคลิปนี้ต่อคลิปนะครับพี่น้อง FC หลายๆท่านได้ถามข่าวมาว่าอ่าเป็นจั่งใดแหน่ลูกเต้าเพิ่นอยู่หลังเวทีเป็นจั่งใดเตรียมเข้าโรงร่ำโรงเรียนบ่นะครับอาจารย์เพิ่นก็ได้เว้าแล้วนะครับเพราะว่าเนื่องจากผู้เฒ่าเพิ่นนะครับผู้เฒ่าพ่อแม่เพิ่นก็บ่ยังนำเนาะอาจารย์เพิ่นก็เออต้องมาแล้วก็ลูกก็ติดแม่นำว่าซั้นเพิ่นว่านะครับแม่ก็ต้องเข้าออกมาเพิ่นดูแลถึงเวลาต้องเข้าเกณฑ์ศึกษาเพิ่นก็ต้องเอาไปเข้าโรงเรียนครับอาจารย์นิกรน้อยเพิ่นก็บอกว่าจั่งซั้นนั่นคือนะครับความเป็นไปเป็นมานะครับที่พี่น้อง FC ได้ถามถึงนะครับก็เลยเอาบรรยากาศสอบถามเกี่ยวกับอีหลาน้อยอ่าลูกสาวของอาจารย์นิกรน้อยเพชรบ้านแพงเรานี่ล่ะให้พี่น้อง FC เราได้ รับทราบกันนะครับเอาเวทีทางนี้ก็กำลังสิขึ้นโค้งทัดทางนาครับจอกันแล้วแล้วเอานะครับพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ